สวัสดีครับนักเรียนครับก็มาพบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนนะครับสำหรับวันนี้ครูก็มีคลิปพิเศษนะครับสำหรับนักเรียนห้อง สี่ทับหนึ่ง ถึง สี่ทับสี่ นะครับ เนื่องจากว่านะครับห้อง สี่ทับหนึ่ง ถึง สี่ทับสี่ นะครับ ได้เรียน นำหน้าของ สี่ทับห้า ถึง สี่ทับเจ็ด ไปประมาณ สอง คลิป ดังนั้นจึงมีการสร้างคลิปพิเศษขึ้นในวันนี้นะครับ ซึ่งเรื่องที่ครูจะนะนำมา ใช้ในการฝึกนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ แต่หลายๆคนก็อาจจะมีปัญหานะครับ นั่นคือเรื่องของ number นะครับ number คือเรื่องของตัวเลขใช่ไหมครับนักเรียน การอ่านตัวเลขเหมือนจะเป็นเรื่องง่าย แต่หลายๆคนก็อาจจะอ่านไม่ได้ หรืออาจจะเขียนไม่ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่า เคยเห็นใช่ไหมครับ no นะครับ no จุด มันเป็นตัวย่อใช่ไหมครับ นักเรียนคิดว่ามาจากคำว่าอะไรครับ ถูกต้องครับ ต้องเกี่ยวข้องกับ number แน่นอนนะครับ ส่วนตัวหลังตัว O นะครับ ก็จะเป็นคำว่า order นะครับ ก็หมายความว่า ลำดับเลขที่นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูในการอ่านตัวเลขในภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่า นะครับการแบ่งเลขของเขาก็แบ่งออกเป็นหลายกลุ่มด้วยกันนะครับ นี่ครูจะนำเสนอเธอเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะครับ หนึ่ง cardinal number ครับ สอง ordinal number นะครับ สาม แล้วก็ nominal number นะครับ cardinal number นะครับ เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะภาษาไทยของเราคณิตศาสตร์ของเรานะครับ ก็จะมีเลข นับทั่วๆไปนั่นเองครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน ordinal number ก็คือเลขลำดับที่นะครับ ซึ่งนะจะขึ้นต้นนะครับแปลกขึ้นนะครับ เวลาใช้ก็คือใช้ในการเขียนวันที่ใช่ไหมครับ เขียนลำดับที่ต่างๆนะครับ ก็จะเป็น first second third fourth fifth อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ต้องมีคำว่า the นะครับ the ด้วยนะ ส่วนอันสุดท้ายครับ nominal number นะครับ ก็คือเรื่องของอการใช้เลขในการกำหนดหมวดหมู่ของ ตัวเลขต่างๆนะครับ ยกอย่างเช่นนะครับ หมวดหมู่ของ zip code ก็คือรหัสไปรษณีย์นะครับ Tel นะครับ telephone number ก็คือเบอร์โทรศัพท์นะครับ พวกซีรีส์ต่างๆ หรือเป็นเบอร์ เลขเลขซีรีส์เลขชุดประมาณนี้นะครับ ไอ ดี นะครับ อาจจะเป็น ไอ ดี card ของเราก็ได้นะครับ ก็คือเลขประจำตัวประชาชน หรืออาจจะเป็น ไอ ดี ของ student เราก็ได้นะครับ Color Shade นะครับ เป็นเหมือนพวกเบอร์สี ซึ่งนักเรียนอาจจะเคย ซื้อสีสเปรย์กระป๋องใช่ไหมครับ มันจะมีเฉดสีบอกนะครับ จะมีตัวเลขนะครับ เป็นชุดๆแบบนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับ ครูจะมานะครับนำเสนอให้นักเรียนฝึกนะเกี่ยวกับ การอ่าน cardinal number ครับ ก็คือการอ่านเลขทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเลขทั่วๆไปนี้ นะครับ ก็จะอยู่ที่หลักนะครับหลัก หนึ่งถึงร้อยนะครับ ซึ่งในความคิดของครูนะครับ เลขที่อ่านยากที่สุด คือเขียนยากที่สุดนะครับ จะเป็นเลขตั้งแต่ สิบเอ็ด จนถึงแค่ สิบเก้า แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งนอกนั้นก็จะลงหลักใช่ไหมครับ อย่างเช่น ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ก็วนมาเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณนี้เนาะ นะครับ แล้วก็หลักต่อไปครับ เป็นหลักพันนะพันก็อ่านว่า thousand นะ thousand นะครับ ต่อไป หลักล้านเลยใช่ไหมครับ million ซึ่งภาษาอังกฤษครับเขาไม่มีหลักหมื่นใช่ไหมครับ เขาก็ใช้ใช้คำว่า สิบพัน ใช่ไหมครับ สิบพัน อย่างเช่น หนึ่งหมื่นก็จะเป็น ten thousand ประมาณนี้เป็นต้น หลักแสนก็เช่นเดียวกันครับ เขาจะใช้ในรูปแบบของร้อยพันนะครับ ก็จะเป็น a hundred thousand ก็คือ หนึ่งแสนประมาณนี้เป็นต้นนะครับ billion นะ billion คือต่อไปคือเรื่องของพันล้านนะครับพันล้าน และ ที่เอาสูงสุดของเราวันนี้นะครับ จะเป็นล้านล้านก็คือ trillion นะครับ อันนี้ครูก็จะให้นักเรียนดูเป็นหลักนะเป็น unit เป็นหน่วยๆของเขานะครับ ซึ่งนักเรียนเชื่อไหมครับว่า ภาษาอังกฤษไม่ได้มีแค่นี้นะครับ จะมีตัวนี้ด้วยครับสูงสุดเลยนะครับ ก็คือคำว่า centillion นะครับ นักเรียนคิดว่า centillion เป็นหลักอะไรครับ นี่พูดถึงศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ ถ้าหลักล้านก็คือมีศูนย์ หกตัวนะครับ หลักพันล้านก็มีศูนย์ถึงเก้าตัวประมาณนี้ ส่วน centillion นักเรียนคิดว่ามีศูนย์ทั้งหมดกี่ตัวครับ ซึ่งเขาคงจะมีเวลาไปคิดเลขเหลือเกินนะครับ แต่ถ้าใช้อ่านก็คงไม่เสียเวลาอ่าน เพราะว่านะครับ centillion นะมีศูนย์ตามมาถึง สามร้อยสาม ตัวนะครับนะถ้าพูดเป็นภาษา หยาบๆก็บ้าไปแล้วนะบ้าไปแล้วกระมังนะครับ ใครจะมานั่งอ่านนะประมาณนี้ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับที่จะมีเลขถึงอย่างเช่นเลขในพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆใช่ไหมครับที่จะมีเลขเรียงเรียงเรียงกันเนาะครับเป็นจนถึงประมาณนี้ก็มีนะเป็นไปได้ คราวนี้เราลองมาฝึกอ่านกันจริงจังเลยแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อเราเห็นเลขปุ๊บ วิธีการอ่านก็คือให้อ่านจากซ้ายไปขวานะครับแน่นอน เหมือนกันทุกที่ใช่ไหมครับ ภาษาไทยก็เช่นเดียวกัน คณิตศาสตร์ภาษาไทยก็อ่านเช่นเดียวกัน ซ้ายไปขวา ไปดูที่หลักครับ เริ่มจากหลักพันล้านใช่ไหมครับ หลักล้าน แล้วก็หลักพันนะครับ วิธีการอ่านเขาอ่านง่ายมากนักเรียนฮะ อ่านเป็นหลักร้อยนะครับ เวลาอ่านให้อ่านเป็นหลักร้อยนะครับ หลักร้อย อย่างไรนะครับ อย่างไร ก็คือ พูดง่ายๆก็คือร้อยอะไรนะครับ อย่างเช่นหลักนี้คือหลักพันล้านก็คือร้อยพันล้านนะครับ หลักนี้ก็คือร้อยล้านใช่ไหมครับ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนนี้อาจจะเป็นร้อยพันนะก็คือพวกแสนเป็นต้นนะครับ เวลาอ่านเขาไม่ได้อ่านยากเลยนะครับ เหมือนจะเยอะแต่นักเรียนไม่ต้องตกใจ การอ่านอ่านแค่หลักร้อยเท่านั้น ตัวอย่างเช่นถึงร้อยไหมไม่ถึงก็แค่อ่านเวลาอ่านก็เป็น five billion ตามติดมาด้วยไม่ถึงร้อยใช่ไหมก็เป็น seven nine seventy nine million นะตามด้วยหลักนะครับ อย่าลืมนะครับ ตามด้วยอันนี้ถึงร้อยแล้วนะครับ four hundred hundred four hundred six อ่า sixty three อ่า sixty three thousand นะครับ two hundred นะ hundred สุดท้ายแล้วก็ and eighteen ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ การอ่านของเขาง่ายมาก อ่านแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับนักเรียน แล้วตามด้วย unit ของเขาหน่วยหลักๆของเขาคืออะไรแค่นั้นเองนักเรียน คราวนี้เราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เป็นหลักของล้านล้านบ้าง ล้านล้านก็คือ trillion นั่นเองนะครับ trillion นะครับเราต้องดูหลักก่อนเลยนักเรียนใส่หลักให้เขาเลยนะครับ ต่อไปหลักพันล้านก็ billion หลักล้านก็คือ million นะครับ ไอ้หลักใหญ่อย่างเงี้ยเราต้องจำได้แล้ว ยิ่งหลักพันง่ายมากครับอ่าก็คือ thousand นะครับ thousand และอ่านก็เช่นเดียวกันครับ อ่านหลักร้อยอ่าร้อยอะไรแค่นั้นเองนักเรียนร้อยอะไรนะครับ ที่ไม่ใช่ร้อยมาลัยนะครับอ่าอะไรล้านล้านครับก็สิบสองก็อย่างที่ครูบอกเนาะเลขสิบเอ็ดถึงเลขสิบเก้ามันอ่านยากสำหรับบางคนนะ แต่ถ้าท่องศัพท์มาดีก็ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ twelve twelve อะไร twelve trillion นะได้แล้วเห็นไหมครับ seven นะ seven hundred นะ seven hundred seven hundred seventy five billion เห็นไหมครับ seven hundred อีกแล้วครับ sixty nine million เห็นไหมครับ four hundred นะครับ four hundred eighty-three thousand two hundred and นะอย่าลืมตัวสุดท้าย and ด้วยนะแค่จะได้รู้ว่าเราจบแล้ว and ten แค่ไหมครับนักเรียนง่ายมากนะครับง่ายสุดๆเลยนะครับ ทีนี้มาลองดูตัวอย่างต่อไปและภาระงานนะครับ อ่าเรามาฝึกเขียนเช่นเดียวกันนะเหมือนเดิม อย่าลืมใส่หลักให้เขาก่อนนะครับไล่จากหลังมาหน้าหรือหน้าไปหลังก็ได้ ซึ่งนักเรียนคล่องละเรื่องนี้เพราะว่าคณิตศาสตร์ก็มีนะครับ นี่คือ thousand นะ thousand อันนี้คือหลัก million นะครับ ล้านล้านเรายังผ่านมาแล้วนะครับ แค่หลักพันล้านนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยใช่ไหมครับ เพียงนักเรียนจำให้ได้นะครับ ซึ่งมันไม่ยากนะไม่ยากเลยนะครับต้องฝึกเขียนก็คือต้องเขียน two นักเรียนต้องไปหัดให้ขึ้นใจแล้วนักเรียนเลขหลัก นะหนึ่งถึงยี่สิบนี่ถือว่า อาจจะเป็นเลขที่พื้นฐาน แต่บางคนก็อาจจะไปสับสนตรง eleven ใช่ไหม eleven บางคนนี่ อันนี้ไม่ได้หมายถึงคนที่ท่องศัพท์นะครับ คนที่ไม่ค่อยท่องมักจะไม่ค่อยจำนะครับ ประมาณนี้เนาะ พวก teen teen อ่า teen teen พูดถึง teen คือ ที่เขาบอกเราวัย teen คือวัยรุ่นวันนั้นก็มีคำถาม ชวนคิด วัยรุ่นต้องอายุตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ พูดถึงวัยรุ่นนะ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงฮะ วัยรุ่นก็คืออายุตั้งแต่ หลายคนจะชอบตอบ สิบสอง บ้าง จนถึง ยี่สิบ บ้างความจริงวัยรุ่นคือ สิบสาม จนถึง สิบเก้า เพราะอะไรครับ เพราะบอกวัย teen คือ พวกที่ลงท้ายด้วย teen ต่างๆ เพราะเราจะเริ่มที่ thirteen ใช่ไหมครับ อ่า thirteen นะครับ สิบสาม เป็นต้นนะครับ คราวนี้ก็เรามาฝึกอ่านเฉยๆนะครับสำหรับครูนะ แต่นักเรียนรู้แล้วว่าเขียนยังไงนะครับ อ่านหลักร้อยเช่นเดิมครับ two hundred thirty-seven billion eight hundred six million four hundred forty-nine thousand five hundred and seventeen เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ซึ่งนักเรียนอย่าลืมนะ อย่าลืมนะครับ มันจะมี สี่สิบ นี่ที่หลายคนอาจจะสับสนนะ สี่สิบ ก็คือ forty นะ ไม่ใช่ forty นะครับ forty ไม่ใช่ forty นะครับ บางทีต้องกลับไปทบทวนนิดนึงนะฮะ อ่า ประมาณนี้ เอานี้พลังงานของเราครับ มีอยู่ ห้า ข้อเท่านั้นนะครับ exercise มี ห้า ข้อ นะครับ ให้เรียนเขียนลงสมุดนะครับ แล้วก็ เขียนเท่ากับเลยนะครับ ก็อ่านเลยนะครับ พยายามฝึกเขียนเป็น ตัวอักษรนะครับ นักเรียนนะครับ ให้เรียนไปฝึกกันดูนะครับ สำหรับการเรียนเรื่องการอ่าน เลขนับทั่วๆไปวันนี้ ก็ จบแล้วนะครับ พบกันกับการอ่านเลขลำดับที่ อื่นๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม